พรเปิดใจอีกครั้งคดีสามีถูกอุ้ม ลั่นถึงเวลาจะออกมาพูดเอง จากคดีของนายธนสารหรือใหม่ อายุ 33 ปี หนุ่มโรงงาน ถูกนำร่างมาทิ้งบริเวณถนนเลียบมอเตอร์เวย์ ขาเข้ากรุงเทพ อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ภายหลังสืบทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายกิติโชติหรือช่างกิจ ซึ่งมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนางสาววรรณพร หรือพร ภรรยาของผู้ตาย โดยเจ้าหน้าที่พบว่ามีหลานชายและลูกน้องของช่างกิจอาจมีส่วนรู้เห็นด้วย ก่อนที่ทั้ง 4 คนเข้ามอบตัวกับตำรวจและถูกดำเนินคดี นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์ เมื่อพบว่านางสาวพรยังคบหากับผู้ชายอีกหลายคน นอกจากนายใหม่ช่างกิจแล้ว ยังพบด้วยว่านางสาวพรยังคบหากับนายเอกชัยหรือเอ หนุ่มขับรถกระบะตู้ทึบส่งสินค้าอีกราย ตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น สำหรับความคืบหน้าล่าสุด นางสาวพรกล่าวว่ารายละเอียดทั้งหมดให้ปากคำกับตำรวจไปแล้ว ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ยืนยันไม่มีส่วนร่วมวางแผนอุ้มฆ่าสามี ตอนนี้คนก็คิดไปเรื่อยว่าตนไปยุ่งเกี่ยวด้วย แต่ได้ให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้อง ตอนนี้เสียใจ โดยให้การกับตำรวจไปหมดแล้ว เมื่อถึงเวลาจะออกมาพูดเอง ส่วนเหตุผลที่ย้ายบ้านจากจังหวัดสมุทรปราการ ไปอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั้น ยืนยันไม่ได้ย้ายหรือว่าหนี เพราะไม่ได้ผิด ตอนนี้ไม่อยากฝากบอกอะไรกับสังคม แต่เมื่อถึงเวลาจะออกมาพูดเอง